สวัสดีช่วงสายๆค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวฝนเกษตรยุคใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่อง เนี่ยค่ะ ปาล์มหมากนวลหรือว่าปาล์มประดับนะคะ ตัวนี้ก็คือบ้านของฝนเองนะคะ ฝนก็จะปลูกไว้เป็นการประดับค่ะ ลักษณะของต้นจะเป็นลักษณะเหมือนกับปาล์มหางกระรอกนะคะ ต้นก็จะเป็น ต้นเดี่ยวเลยนะคะ ไม่มีการ แตกกิ่งก้านนะคะ แล้วก็ ส่วนก้านใบก็จะเป็นเหมือนลักษณะ ต้นปาล์มนะคะ ก้านมะพร้าว แต่ว่าใบเขาก็จะอ่อนนะคะ ก้านจะอ่อนหน่อย ไม่สามารถทำ เป็นทางเหมือนทางมะพร้าวไม้กวาดได้นะคะ อันนี้จะเป็นลูกสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีแดง วันนี้ฝนก็จะพา มาทำวิธีการปลูก ปาล์มนวลหรือว่าปาล์มประดับบ้านนะคะ ว่าเราจะต้องทำการปลูกอนุบาลยังไงนะคะ ก่อนที่จะ เอาไป ปลูกลงหลุมนะคะ หรือว่าประดับบ้านประดับสวนนะคะ อันนี้จะมีความสวยงามมาก ลักษณะของปาล์มนะคะ ที่ฝนปลูกตัวนี้ก็คืออายุอยู่ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ ความสูงก็ประมาณ 4 เมตรเองนะคะ 4-5 เมตรเองนะคะ ก็ถือว่าไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังสวยงามพอดีเลยนะคะ สำหรับที่จะ ไว้ประดับการทำรีสอร์ทหรือว่าปลูกบ้านสวนหย่อมนะคะ ก็จะให้ความสวยงาม อันนี้เป็นประตูทางเข้าค่ะ แล้วก็จะปลูกปาล์มไว้ 3กลุ่มนะคะ ฝนจะใช้อยู่ประมาณ 3-4 ต้นค่ะ ปลูกไว้แล้วก็ให้เขาแตกหน่อขึ้นมานะคะ มันจะมีความสวยงามแล้วก็ดูเป็นแบบธรรมชาติค่ะ สวยงามมาก ถ้าเกิดว่าปลูกเป็นต้นเดี่ยวๆเนี่ย มันจะดูไม่สวยงามค่ะ เพราะฝนก็เคยทดลองปลูกแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีความสวยงามมาก เป็นไม้มงคลค่ะที่เราปลูกไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นการเสริมดวง เสริมความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ในด้านหน้าที่การงานด้วย อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็อยากจะทำไว้ เดี๋ยวฝนจะพา ไปดูวิธีการปลูกปาล์มประดับอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เริ่มต้นจาก ปีนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็มาหักเอา เนี่ยค่ะ กลุ่มปาล์มตัวนี้นะคะ หักมาได้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเอาลงไปปลูกกันนะคะ ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือปาล์มลูกสุกสีแดงค่ะ แล้วก็จะเอามาปลูกนะคะ เรียงกัน เดี๋ยวฝนจะ พาปลูกให้ดูนะคะ นี่ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ วิธีการปลูกปาล์มประดับนะคะ นี่ลูกแก่ของเขานะคะ ผลของปาล์ม ต้องเอาตรงนี้มาก่อน ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกปาล์มเขาจะมีลักษณะเป็นแบบ กลมรีนะคะ วิธีการปลูกนะคะ แล้วก็ ลูกแก่เนี่ยคือเขาพร้อมที่จะหลุดออกจากขั้วแล้วนะคะ ใช้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เป็น ตัวอ่อนนะคะ ของ พืชที่เขาจะโตนะคะ จะงอกออกมาเนี่ยคือฝั่งนี้นะคะ ก็เอามา เสียบใส่เลยนะคะ ใส่กับดินเลยนะคะ ใส่ดินเลย ซึ่ง ลักษณะ คืออันนี้เป็นการวิธีขั้นตอนลัดเนาะในการปลูก นะคะแล้วก็เอาตรงฝั่งด้านในนะคะ ที่หลุดออกจากขั้วนะคะ เสียบลงไปในดินเลยนะคะ เรียงให้ชิดติดกันเลยนะคะ นี่ ชิดติดกันเลยค่ะ นะคะ เรียงชิดติดกันเลย อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่า ถ้าเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะแทงยอด ออกมาได้ไหม อันนี้แทงยอดได้ค่ะ นี่แทงยอดได้เลย ใช้เวลาประมาณ2เดือนค่ะ ตัวนี้เขาจะแทงยอดก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เห็นเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ที่ฝนทำไว้แล้วนะคะ ตัวนี้คือทลาย นะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำทุกเช้าเย็นนะคะ รดทุกเช้าเย็นเลย ให้เขามีความชุ่ม แล้วก็ เปลือกด้านนอกของเขาก็จะเปื่อยยุ่ยนะคะ จะเป็นลักษณะสีดำ แล้วหน่อเขาก็จะแทงขึ้นมาตามช่องว่างตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 120 เมตรค่ะ 120 เมตร ส่วน ที่ปลูกไว้แล้ว 2 เดือนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ปลูกไว้แล้ว 2 เดือน อันนี้คือพร้อมลงปลูกได้เลย แต่ว่าเดือนนี้ก็จะเป็นหน้าแล้งอยู่นะคะ ประมาณกุมภามีนาเมษา ส่วนตัวนี้เป็นออเดอร์นะคะ มีลูกค้าสั่งไว้แล้วค่ะ ทำตามออเดอร์ของลูกค้าสั่งนะคะ อยู่ประมาณ600 ต้นนะคะ ก็ทำอยู่ กระถางละประมาณ 200 นะคะ อันนี้อยู่ประมาณ100นะคะ กระถางละ100 แล้วก็ ดึงตรงนี้ออกไปชำใส่ถุงก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็รอช่วงปลูกประมาณเดือนพฤษภาคม ต้นเขาก็จะโตแข็งแรงค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะ ให้ดู ส่วนผสมของดินนะคะ นี่ใช้ดินอะไรบ้างในการผสมดินก็คืออันดับแรกนะคะ ก็จะเป็น เศษใบไม้แห้งก่อนที่เราหาได้ตามบ้านรอบบ้านของเราเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะยุบลงมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ ขี้วัวแห้งนะคะ ลงไปก่อนนะคะ ใส่ขี้วัวแห้งลงไปพอประมาณ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดิน ที่เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ใส่เข้ามาอีกรอบนึง แต่ให้เราใส่เพียงแค่ ให้เหลือไว้ประมาณ2 เซนนะคะ2 เซนประมาณนี้1 เซนครึ่งถึง2 เซนเพื่อเราจะได้วางลูกหมากได้นะคะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำให้ชุ่ม ใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนค่ะ ก็จะได้ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถลงปลูกได้ ถ้าเกิดว่าเราดูแลอย่างดีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาที่จะดูแล เราก็รอให้โตอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ปลูกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการปลูก หมากประดับนะคะ หมากนวลหรือว่าปาล์มประดับ ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ10 สายพันธุ์เลยเรื่องของปาล์มนะคะ หรือปาล์มหางกระรอกก็ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ประโยชน์ของเขาตรงนี้ก็จะเป็นในการช่วยเสริมดวงนะคะ แล้วก็ ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ อยากให้ทุกท่านลอง ติดตามแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ยินดีค่ะ ยินดีจะให้สำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากจะปลูกประดับที่สวนที่บ้านโคกหนองนาก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆส่งให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ